สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเส้นบุตรนะครับ เส้นบุตรนะครับ นี่ครับ ใครมีบ้างครับ ไปฟังกันเลย เส้นบุตรครับ จะเกิดใต้นิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับ อยู่ข้างซ้ายของมือของเรานะครับ เส้นบุตร นี่ครับ เส้นแรกนะครับ จะยาวนะครับ นี่เส้นแรก เส้นนับจากหัวแม่มือลงมานะครับ เส้นที่สองยาวครับ เส้นที่สองยาวแต่มันขาดนะครับ เส้นที่สามนะครับ ดูเส้นที่สาม เส้นสั้นนะครับ นี่ครับ เส้นสั้นนะครับ แต่ละเส้นมีความหมายแตกต่างกันนะครับ ไปดูเส้นแรกนะครับ เส้นข้างบนสุดนะครับ เส้นแรกหมายความว่า บุตรนี้ ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ เป็นลูกที่ดีนะครับ เส้นยาวและไม่ขาดนะครับ บุตรที่ดีนะครับ บุตรที่ว่านอนสอนง่ายนะครับ นี่ครับ ครับ เส้นยาวนะครับ เส้น เส้นที่สองนะครับ ยาวครับ ยาวแต่ขาดนะครับ เป็นลูกบุตรที่ดีนะครับ เป็นบุตรที่ดี เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ แต่ อายุสั้นนะครับ เพราะว่าเส้นบุตรขาดตรงกลางนะครับ ไม่สามารถ มีอายุที่ยืนยาวได้นะครับ เส้นบุตรขาดนะครับ เป็นคนดีแต่อายุสั้นนะครับ ขาดครับ เส้นสุดท้าย เส้นสุดสุดท้ายนะครับ นะครับ เส้นบุตรสั้นนะครับ บุตรสั้นหมายความว่าบุตรคนนั้น ดื้อนะครับ ไม่ฟังพ่อแม่ไม่ฟัง อะไรนะครับ เอาแต่ใจ เป็นบุตรที่ค่อนข้างจะ ผานพ่อแม่นะครับนะล้างผานพ่อแม่สักหน่อยนะครับ เส้นสั้นนะครับ แล้วก็ สามารถดูเองได้นะครับ บุตรกี่คน นะครับ ไปดูกันเลย